ค่ะคุณผู้ชมคะมาเรื่องของกำลังใจกันบ้างค่ะในพื้นที่ ที่ประชาชนอยู่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะเราต้องอพยพพี่น้องประชาชนเนี่ยออกไปยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครค่ะมีความสุขหรอกค่ะก็มณฑลทหารบกที่
อืม ครับ
27 นะคะก็ได้ส่งชุดกิจการพลเรือนค่ะลงพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 27 นะคะได้ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดศรีสะเกษสร้างขวัญกำลังใจบำรุงขวัญให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีเป้าหมายที่สำคัญและก็ชัดเจนเลยค่ะก็เพื่อช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดและลดความกังวลของประชาชนที่ต้องอพยพบ้านเรือนนะคะไปอยู่ยันศูนย์พักพิงค่ะและพื้นที่ทำกินก็ต้องมาอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วยโดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 27 ก็แน่นอนค่ะพื้นที่ภาคอีสานนะคะก็ต้องเป็นหมอลำละค่ะที่จะช่วยสร้างสีสันนะคะสร้างความครึกครื้นสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็สนุกสนานและก็เป็นกันเองค่ะและขอเชิญชวนนะคะประชาชนภายในศูนย์พักพิงเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมทั้งหมดเลยล่ะค่ะก็มีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มนะคะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุขค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะมณฑลทหารบกที่
<laughs> ครับ อืม
27 ก็ยืนยันที่จะพร้อมดูแลช่วยเหลืออยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกมิติอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม คือพยายามทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยเป็นปกติมากที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะ